ไปรษณีย์เปิดไหมนะ
วันนี้เปิด สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาส่งของค่ะ ก็ต้องซื้อซองก่อน ส่งกาแฟ ให้พี่สาวค่ะ ชลบุรี ก็ต้องกรอกที่อยู่นะคะ ผู้รับ แล้วก็ผู้ส่งตัวเอง ทีนี้ก็มีซองพิเศษค่ะ มีบับเบิ้ลข้างในด้วย ไม่อยากนะ รับรองได้นะคะ เพราะว่าเขามีซองสุญญากาศข้างใน ปลอดภัยค่ะ รับรองได้คุณภาพกาแฟยังดีเยอะ ลงตัวพอดีอ่ะ ลงตัวพอดีอ่ะ ช้านิดนึง ลงตัวพอดีนะคะ อันนี้ธัญญาไม่ได้เลือกซองเองนะ บุรุษไปรษณีย์เขาเลือกให้ นะ ใส่พอดีเลยอ่ะ เหมือนผลิตมาเพื่อ ยี่ห้อนี้โดยเฉพาะ เดี๋ยวให้บุรุษไปรษณีย์พับให้นะคะ พับซองให้กันค่ะมันยังมีที่เหลืออยู่ โอเคไปส่งนะคะ เขียนเสร็จแล้วค่ะ เพื่อความรวดเร็ว เดี๋ยวธัญญาใส่แมสก่อนนะคะ พบปะผู้คน เดี๋ยวนะคะ
ค่าด่วนค่าส่ง42 บาท ค่าลงทะเบียน26 บาทครับ
ลงทะเบียน
เอาลงทะเบียนเนาะ
มีถูกกว่า26ไหมคะ
ค่าด่วน42ค่าลงทะเบียน26 บาท
แสดงว่าถูกที่สุดแล้ว
มีถูกกว่านี้แต่มันจะเช็คไม่ได้ เป็นอะไรหรือว่าจะ
อ๋อ ถูกกว่านี้เขาเรียกว่าอะไร
ถ้าถูกกว่านี้มันจะเป็นธรรมดาครับ20 บาท แต่มันจะเช็คในออนไลน์ไม่ได้ต้องโทรมาถามที่ไปรษณีย์เอา
อ๋อ อ่ะงั้น26ก่อน
26 บาทเนาะ
ใช่เพราะเพิ่งส่งครั้งแรก
เดี๋ยวผมขอบัตรประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่าซองอีก12 บาทนะครับทั้งหมดจะเป็น38 บาท
ค่าซอง12 บาททั้งหมด
ค่าซอง
โอเค ถ้า20ก็บวก12เป็น32 20 บวก 26ก็เป็น38
ค่าซอง 12 ครับ
อ้าว
เป็นทอน12 บาทครับ
จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกัน